โอเคครับสำหรับลูกค้านะครับผมโอเค เอ่อจะแนะนำวิธีการติดตั้ง Inverter Power Combo นะครับผมก็คือลูกค้าที่ซื้อ Inverter Power Combo ไปนะครับ เอ่อ ปกติแล้ว Inverter ตัวนี้จะออกแบบมา ไม่ไม่มีพัดลมนะครับ ก็คือจะระบายความร้อนด้วย Heat Sink ที่อยู่ด้านหลังนะครับ เสร็จแล้วถ้าเป็นรุ่นแรกเนี่ยเราล็อกวัตต์เอาไว้ไม่ให้กระแส เกินนะครับผมแต่ทีนี้ว่าพอมีปัญหาก็คือลูกค้าต้องการน้ำแรงๆนะครับ ก็เลยต้องทำให้อินเวอร์เตอร์เนี่ยปล่อยกระแสได้สูงขึ้นนะครับ แล้วทีนี้เกิดปัญหาก็คือว่าพอปล่อยกระแสสูงๆเนี่ยตัวอินเวอร์เตอร์เนี่ยจะเกิดความร้อนนะครับ พอเกิดความร้อนสูงเนี่ยเนื่องจากว่าเราออกแบบดีไซน์เนี่ยให้ติดภายนอก ตรงที่บริเวณอากาศถ่ายเทได้นะครับผม แต่ มันก็มีลูกค้าอีก จำนวนหนึ่งนะครับผมที่ต้องการเอาไปติดตามหัวไร่ปลายนาตามสถานที่ต่างๆที่ รับตาคนนะครับ ก็อยากจะใส่ตู้นะครับผมพอใส่ตู้เนี่ย ขอแนะนำนะครับว่าขอให้เป็นตู้เบอร์สี่นะครับผมตู้เบอร์สี่แล้วมีรูระบายนะครับผม แล้วติดตั้งพัดลมนะครับผมขนาดสักสามนิ้วถึงสามนิ้วครึ่ง รอบจัดๆนิดนึงนะครับผมตัวนี้ ที่ผมใช้เนี่ย แล้ว test แล้วว่าระบายความร้อนได้ดีเนี่ย เป็น สิบสองโวลต์ขนาดเอ่อ น่าจะประมาณ ศูนย์จุดสอง แอมป์นะครับ น่าจะประมาณ ห้า วัตต์นะครับผม ประมาณนี้นะครับ รอบจะจัดนะครับ แล้วก็จะระบายความร้อนได้ดีนะครับ แล้วก็วิธีการติดตั้งเนี่ยให้ดูดออกนะครับผม เพราะว่าพอเราปิดตู้เข้าไปนะครับ ปิดตู้เข้าไปอย่างนี้นะครับ ลมมันจะดูดจากตรงนี้เข้าไปนะครับ ดูดจากตรงนี้เข้าไปแล้วก็ปะทะข้างบนตรงนี้ทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วก็จะลงซิงค์ลงซิงค์ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะดูดออกข้างล่างนะครับผม ถ้าติดตั้งวิธีนี้นะครับอินเวอร์เตอร์จะไม่ร้อนนะครับผม ก็ หวังว่า ถ้าเกิดว่าใส่ตู้นะครับผม ควรจะมีพัดลมดูดอากาศ ดูดเอาความร้อนออกนะครับผม โอเคนะครับ ถ้าใช้วิธีนี้ไม่มีปัญหาครับ เรา test ไว้เป็นอาทิตย์แล้วนะครับผม แต่ยังไงเนี่ยถ้าสามารถติดตั้งได้ในพื้นที่ที่มันถ่ายเทอากาศถ่ายเทเนี่ยไม่ต้องใส่ตู้ได้ ก็จะดีที่สุดนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ